สุดยอดเลยค่ะใช้ได้ ปกติจะไม่ค่อยชอบไม่ทานกาแฟเลยอะค่ะจะไม่ชอบเลยแต่พอเจอ Blazo Coffee ตัวนี้ถูกใจใช่เลยค่ะ เพราะเห็นว่ามีส่วนประกอบสำคัญถึง29ชนิด นะคะ ชอบตรงไหนรู้ไหมคะคร่าวๆต้นเบื้องต้นก็คือมีหญ้าหวานแล้วก็บำรุงสายตานี่อายุมากแล้วสายตาพร่ามัว พอเจอตัวนี้แล้วจะต้องเอาเข้ามา อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วค่ะปกติจะไม่ชอบทานกาแฟแต่รสชาติ พอได้สัมผัสรสชาติแล้วนะคะ มันนุ่มนวลกลมกล่อมไม่ขม แล้วก็ไม่หวาน หวานเกินเนี่ยมันไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีไขมันทรานซ์เลยชอบตรงเนี้ยคือพวกที่ทานมังสวิรัติหรือเจทานได้เลยค่ะเพราะตัวเองก็ทานมังสวิรัติอยู่นะคะก็เลยชอบมากค่ะ อาการปกติไม่มีมึนหรือหัวใจไม่สั่น ชอบค่ะถูกใจค่ะแล้วคงจะต้องนำเขาเข้ามาเข้าสู่ชีวิตประจำวัน เพราะว่าเพื่อที่สุขภาพของเราด้วยที่สำคัญตาผ้ามัวชอบตรงนี้ค่ะที่สำคัญควบคุมน้ำหนักด้วยแล้วก็ เกี่ยวกับบำรุงสายตามีเถาวัลย์เปรียงภายใน29ชนิดเนี่ยหายากนะคะกาแฟตัวอื่นๆเนี่ยส่วนประกอบสำคัญไม่ถึง29ชนิดหรอกค่ะ แล้วราคาเนี่ย ราคาจับต้องได้ค่ะ